สวัสดีครับ สวัสดี FC ของร้านวัชเจริญยนต์ทุกๆท่าน สำหรับคลิปวันนี้นะครับ คลิปประจำวันที่ 7 มกราคม 2569 คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปีนี้นะครับ วันนี้ผมก็มีรถไถเข้าใหม่นะครับ เป็นรถไถ 47 แรง L4708SP เป็นรถไร่นะครับ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดต่างๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย คันนี้เป็นรถไร่แท้ๆเลยนะครับ รถสภาพสวย ดอกยางหน้าก็เหลือเยอะนะครับ ยางหลังก็อยู่ประมาณ 60-70% นะครับ เป็นยางเดิมโอตานิ รถสภาพสวยนะครับ กล่องเครื่องมือก็ยังอยู่นะครับนี่นะครับ ไม่ผุใบมีดหน้าเต็มนะครับ ดูแล้วน่าจะใช้งานน้อย ใบมีดหน้านะครับ ส่วนใหญ่น่าจะไถมาร์กโรงงาน มันเปิดฝากระโปรงเครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมยังไม่เคยเปิด ผ่านเป็นผ่าน6ตราช้าง ผ่านโค้งสวยนะครับ ก็จะมีใบบางบ้างนะครับ เป็นบางใบนะครับ น่าจะเป็นดินทรายนะครับ เจอดินทรายใบก็จะหมดไว ท้ายสวยไม่เหลือง คันนี้ไมล์แท้นะครับ 1,800 กว่าชั่วโมง ติดเครื่อง ดูไอดูน้ำน้ำไม่ดันนะครับ ไม่ดันไม่มีฟองอากาศเครื่องเงียบดีนะครับ ใช้งานได้อีกนาน ปรับรอบขึ้นปกตินะครับ คันนี้เพิ่งมาถึงนะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้เลย ส่วนใบผานข้างหลังเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เกียร์ก็เงียบนะครับไม่หอน อันนี้ใช้งานยาวๆได้เลยนะครับ ราคานะครับ 339,000 บาท 339,000 บาท ท่านใดสนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็ 087 240 8296 087 240 8296 วัชเจริญยนต์ตั้งอยู่ที่ตำบลสะทองอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ รถไร่นะครับนานๆก็จะเจอสภาพนี้นะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ